น้ำมันท่วม พอท่วมเฮ็ดจั่งใดเครื่องก็บ่ติด ต้องถอดตัวนี้มาเช็ดแล้วเช็ดอีก เช็ดไอ้ตัวโคนมันนี่ ครับ หรืออีกอย่างหนึ่ง ไฟเฮามันหลายเฮาสาดเบิดมื้อเบิดคืนมาแล้วเนาะ คันเกิดเปิดไปแล้วน้ำมันท่วมเฮากดแช่ไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆบ่ต้องเปิดตัวนี้ บ่ต้องเปิดวาล์วตัวนี้ มันก็สิเฮ็ดให้ น้ำมันในนี่ แห้ง นะครับ กับอีกอย่างหนึ่ง
พอมันมีสูงขึ้นอันตรายต่อคนมากขึ้น
หมุนขึ้นไป ขึ้นบันได
จับอย่างนี้นะครับ
เศรษฐกิจขึ้นมา
จับขึ้นอย่างนี้
การไซเฟอร์
มือกวาดมันขึ้นอย่างนี้เลยขึ้นไปข้างบน
คือมันมีอันตรายต่อ
เราลงก็ลงอย่างนี้เหมือนเดิมครับแต่ยกเครื่องนี้ยกไม่ได้
จะให้ขึ้นมาอย่างนี้ ถ้ามันมีเครื่องหมาย
เครื่อง
ยกไม่ได้ครับ
หัวกะโหลกไขว้เนี่ย
ดับเครื่องจะดับ
นี่อันตรายต่อคน
ก้มหัวลงได้
ก้มหัวลงอย่างนี้ได้
เขาเทียบกับคนนะครับกับสัตว์ไม่มีการแต่ตัวแบ่งความอันตราย
เวลาจะขึ้นชั้นสองให้ทำอย่างนี้ ขึ้นแบบนี้ ขึ้นไป
ซึ่งมันจะไม่เหมือนของพวกไอ้
ถ้าเป็นตาม
ซูเปอร์ฮอป
เครื่อง Super Hot หรือเครื่องของ
แค่อย.เท่านั้น
สหรัฐพวกนั้น จะตั้งฉากได้
เหตุผลที่ทางการเกษตรมันเข้มข้นขนาดนี้ทำไมถึงเพราะว่ามันเป็น
ตั้งฉากแล้วขึ้นไปได้
ตอบแทน
วันนี้จนถึงประตูออกนะครับ
ถึงประตู
ก็คือ
อีกคนนึง
ถ้าบางตัวที่เป็นไซเฟอร์มันจะเขียนว่า
อีกคนนึง
บัดดี้เราต้องยืนอยู่ข้างหลังเรา
พ่น
แล้วก็มาปิดนะครับ
ผสมน้ำ
พวกหลังปั๊บปั๊บตามเสาตามเสา
อย่างนี้นะครับ แต่จริงๆไม่ได้นะครับ ทางสาธารณสุขว่า
เพราะว่าคนมองไม่เห็นนะครับ
ต้องปิด
แต่
นะครับ
ถ้าไม่แน่ใจก็คือ
พอออกมาก็ปิดประตู
การใช้ตัวนี้บ่อยๆ
บัดดี้เราต้องเป็นคนปิดประตูไม่ใช่ให้คนพ่นปิดประตู
อาจจะทำให้เร็วดื้อยานะครับถ้าใครเคยใช้ไซเฟอร์มาเมื่อก่อนเนี่ยจะมีไซเฟอร์
มันจะ เกิด
10% ไซเฟอร์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
พ่นให้พ่นมาหลัง แต่ถ้าเป็นบ้านสองชั้น
10% 15% 20% ล่าสุดไซเฟอร์
ให้พ่น
ข้างบนก่อน
ข้างบนก่อน
25% นะครับ
ไม่ได้พ่นข้างล่าง
บาง
ต้องมีเครื่องก่อน
อันพอถึงเวลาเขาสิ
สวัสดีครับ
โอ้เลี้ยง
ปล่อยน้ำยา
มือมาพอได้
ตอนตัวนี้ครับตัวนี้
เดี๋ยวไปมาอีกด้วยครับ คนหมดเวลา
คนหมดเวลา
คนหมดเวลาขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นทะเบียนอย.ที่เขียนว่าวอสใช่ไหมครับวัตถุอันตรายสาธารณสุขสาเหตุทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าสารเคมีที่ขึ้นทะเบียนที่ใช้พ่นแมลงสาบเนี่ยเขาจะระบุอัตราการผสมสำหรับเครื่องพ่นหมอกควันและ UAV ครีมขาวขุ่นนะครับถ้าผสมน้ำนะครับก็จะได้สีเหมือนน้ำนมเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าทิ้งไว้อาจจะมีการตกตะกอนนะครับนี่เป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมถึงต้องผสมไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่าเราจะต้อง มีการ ผสมให้เข้ากันก่อนเราจะเทลงถังน้ำยาเคมีนะครับทีนี้ถ้าตัวนี้ถ้าผสมน้ำมันก็จะได้เป็นสีน้ำมัน
ชุดหมี เป็นชุดหมีนะคะเพื่อใส่ป้องกัน ไม่ให้สารเคมีถูกตัวเราเองนะคะ แล้วก็จะมีชุดที่เป็นแยกชิ้น
แต่ต้องดูตามฉลาก
อีก 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวหมดเวลาเวียนกลุ่มนะครับ 5 นาทีครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างฉลากนี้ ต่อไปอัตราการฉีดพ่นครับเนี่ยถ้าสารที่ขึ้นทะเบียนสารสุขเขาจะบอกอัตราการฉีดพ่นต่อพื้นที่เลย100มิลลิลิตรต่อ100ตารางเมตรถ้า1มิลลิลิตรเราพ่นได้กี่ตารางเมตรครับ1 ต่อ
ตาราง
1ใช่ไหมฮะ ถ้าพื้นที่1ตารางเมตรเราก็พ่น1มิลลิลิตร อันนี้คือสารที่ผสมแล้วนะทีนี้เรามาดูพื้นที่สมมุติว่าบ้านขนาด10คูณ20นะครับหน้ากว้าง เฮ้ยหน้ากว้าง10ยาว20แล้วกันนะ เราก็แสดงว่าบ้านหลังนั้นใช้พื้นที่ในการพ่น200ตารางเมตรใช่ไหมครับกว้างคูณยาวธรรมดานะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ตัวเลข10คูณ20มาจากไหนอันนี้คือ กะเอาผมกะว่าบ้านขนาดนี้นะครับแล้วแต่บริบทพื้นที่ แต่ส่วนมากเขาจะใช้ประมาณไม่เกิน200ถึง300ตารางเมตรต่อหนึ่งหลัง นะครับถ้าอยากเป๊ะเราก็วัดก็ได้เราวัดเราต้องรู้ว่าบ้านในพื้นที่เราอะในการทำงานเรามีบ้าน
นี่ไหมคะเคยนะ เราทราบไหมจำนวนหลังคาเรือนในชุมชนเราก่อนจะไปพ่น
ทราบไหมฮะ
ค่ะ ทราบ
สมมติ
300ค่ะ
สมมติมี300หลังนะ หลังนึงเราตีว่า200นะ เรามีพื้นที่พ่นของบ้านเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่คะช่วยกันคิดหน่อยค่ะ เท่าไหร่คะ
เรามี 300หลังนะ
3คูณ6อะไรคะ6อะไรคะ
60,000
60,000 60,000
60,000โอเค เพราะว่าเราจะเอาพื้นที่พ่นทั้งหมดเนี่ยเราคำนวณอัตราการผสมนั่นเองนะครับพอเราได้พื้นที่พ่น60,000แล้ว
เราอาจจะมีชุด เป็นเสื้อแยกชิ้นกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวได้ค่ะ
การเตรียมชุมชนนะครับ การเตรียมชุมชนแล้วก็เทคนิคการพ่นนะครับ
เสื้อผ้าแบบนี้ก็จะสามารถระบายอากาศได้ดีอะค่ะ
สำหรับการเตรียมชุมชนนั้น ก่อนการพ่นทุกครั้งเราก็ต้องมีการประสานงานพื้นที่นะครับประสานงานกับชาวบ้านนะครับ
ก็จะมี อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ป้องกันน้ำ
ประสานงานกับ
สามารถป้องกันน้ำได้นะคะ
117 บ้านผู้นำชุมชนนะครับ
ก็จะเป็นแบบผ้าร่มผ้า
อสม
เสื้อกันฝนนะคะ
เพื่อขอความร่วมมือเพื่อความเข้าใจนะครับและก็เพื่อการสนับสนุน
อันนี้ก็จะเป็น2ชิ้น มีแบบเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวแล้วก็อุปกรณ์ต่อไปก็จะมี
พอเราไปพบผู้นำชุมชนเสร็จเราก็ มีการประชุม
หน้ากาก
ภาครัฐ
หน้ากากอันนี้สามารถป้องกันสิ่ง
ชี้แจง การใช้งาน
สารเคมีเข้าไปได้ค่ะ หรือว่าเราจะมีหน้ากาก
นี้การเตรียมชุมชน
แมสแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นหน้ากาก3มือก็ได้ที่สามารถป้องกันได้ค่ะ
ทำให้เราเข้าสู่
ต่อไปเราก็จะมีที่ปิดหู เวลาเราไปพ่นสารเคมีในห้องในบ้านเนาะเสียงมันก็จะก้อง
อันตราย
แล้วก็สามารถใช้นี้ปิดหูได้ค่ะ
การ รวมถึง
ก็จะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
เมื่อ อันตรายมันเข้า
แว่นตาเราสามารถใส่แว่นตาป้องกันสารเคมีเพื่อละอองที่ป้องกันที่มันจะเข้าตาเรานะคะ
สู่บ้านของเรา ที่สอง ทั่วไป ขอความร่วมมือกับ
ถุงมื
บ้าน
อแล้วก็สามารถป้องกัน
เราก
สารเคมีถูกมือเราหรือว่าเวลาเราจับเครื่องพ่น รองเท้าเราอาจจะเป็นรองเท้าบูท รองเท้าแบบนี้หรือว่ารองเท้าผ้าใบก็ได้ค่ะ ในนี้มีพี่คนไหนที่เป็นเจ้าหน้าที่พ่นบ้างคะ เวลาที่ไปปฏิบัติงานนี้คือแต่งตัวแบบไหนคะ แต่งตัวแบบแขนสั้นหรือแขนยาว แต่ว่าเป็นแขนยาวไหม กางเกงขายาวใส่หมวกไหม หมวกแก๊ปโอเคป้องกันได้หน้ากาก 3M โอเคแว่นตา ไม่ใส่แต่ว่าเราก็ใส่แว่นตาอย่างนี้เหมือนกันก็ได้เนาะเผื่อละอองมันเข้าตาเราเผื่อเราแพ้เราไม่รู้เนาะว่าเราแพ้สารเคมีหรือเปล่า หายใจสะดวกไหม ว่าถ้าแบบนี้ก็จะไม่ได้ ถุงมือป้องกันสารเคมีถูก มือเรา ต้องเต็มยศค่ะต้องเต็มยศ แต่ว่าถ้าปฏิบัติงานจริงเราอาจจะ เดี๋ยวเนาะไม่ได้ขนาดนี้เพราะว่าถ้าถือไว้นอกเพราะว่าเราคงจะไม่ไหว รองเท้าแต่ว่ารองเท้าไม่ใช่รองเท้าแบบนี้นะต้องเป็นรองเท้าผ้าใบ นะขออนุญาตถ่ายรูป ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ พี่เต้ ชุดขาวนี้เป็นชุด PPE นะคะก็สามารถใช้ได้
ไปวัดได้ไหมชุดนี้
ได้ค่ะ ถ้าไม่ร้อนนะคะ
วันนี้ก็ออกพ่นได้ใช่ไหมคะชุด
ได้ค่ะแต่ว่า